เอ๊ะอ๋อไพ่มันคนละชุด อุ้ย ไพ่คล้ายเมื่อกี้เลยอันนี้ไม่คล้าย ไม่คล้ายไม่คล้าย ไม่ได้หยิบไพ่ผิดนะ คล้ายๆกับราศีไหนเมื่อกี้เนี่ย สับไพ่ แล้วด้วย ชาวราศีตุล สัปดาห์นี้ขับรถขับลาระมัดระวังหน่อยแต่ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ไพ่คนช่วยเหลือไพ่มีโชคลาภเฮ้ยไพ่โอเค อันนี้ต้องเป็นรายวันแล้วแหละ อย่างอื่นดีหมดเลยเนาะ จะมีวันที่ไม่ค่อยดีก็จะให้ระวัง ไว้ก็คือวันที่ วันพรุ่งนี้ยังถือว่าดีนะงานเงินสามวันเนี่ยยังถือว่าดีอยู่ นะครับถือว่าเกณฑ์ใช้ได้เลย ไม่ไม่ไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากอาจจะมีเรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องเก่าเรื่องเดิมแต่มันเป็นเรื่องในใจเรานะครับ แต่ถ้าเราทำงานค้าขายหรือติดต่ออะไรตามปกติในช่วงวันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองถือว่าโอเค ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าไม่ค่อยดีได้ไพ่ดาบ ไพ่ดาบเนี่ยระวังมีปัญหาเครียดหรือมีความขัดแย้งกับคนในบ้าน หรือ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือเจ้านายก็ได้นะครับ ประมาณนี้ พอวันที่ยี่สิบหกดีไพ่อนาคตถือว่าดีครับ ไพ่อนาคตคือช่วงของสามวันนี้แล้วก็วันสุดท้ายของสัปดาห์หมายความว่าไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาคุณจะผ่านพ้นปัญหาได้ต่อให้คุณไม่สบายหรือเจ็บป่วย นะครับคุณก็จะมีสุขภาพดีขึ้นแต่สิ่งหนึ่งที่ควรระมัดระวังคืออุบัติเหตุหรือการทะเลาะขัดแย้งจะทำให้เราเครียด นะแต่ไพ่สองใบนี้ถือว่าดีดังนั้นงานเงินที่คุณหวังไว้ นะยังมีโอกาสเข้ามานะครับในเจ็ดวันนี้ยังมีโอกาสเข้ามา เพราะมันมีไพ่ที่เจ้าชะตามีโอกาสได้งานได้เงิน นี่ แจ่มเลยอันนี้ไพ่งานขยายตัวถ้ามีงานอยู่แล้วหรือรองานก็จะได้งานอันนี้ได้แบบไม่คาดฝันไม่คาดคาดคิดคาดฝันเงิน งานเงินสำเร็จ มีคนช่วยเหลือสำหรับชาวราศีตุล ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีหลังจากที่บางวันรู้สึกแย่ เพียงแต่ชาวราศีตุลเนี่ยไม่ได้ดีทุกวันนะมันเป็นเรื่องของอารมณ์ความไม่สบายอกสบายใจต่างหากนะครับทัศนคติของคุณต้องเปลี่ยนนิดหนึ่งโดยเฉพาะกลางสัปดาห์เอามาตรฐานตัวเราเองมาวัดไม่ได้นะ ความรักใหม่ดี ความรักเก่าต้องปรับปรุงพัฒนาแก้ไขไม่งั้นอยู่กันยากแต่ความรักใหม่ถือว่าดีงานใหม่ก็ถือว่าดีนะสัปดาห์นี้ให้ใช้สีเทา นะสีเทา แล้วก็สีฟ้าเสริมดวงชะตาเลขหน้าไพ่เป็นหกแปดหนึ่ง ค่อนข้างดีนะ อืมใครมีแฟนแล้วก็กระชับความสัมพันธ์พากันไปเที่ยวทะเล จะดีครับ